และขอต้อนรับเข้าสู่ Notty in Japan นะครับในวันที่สามนะครับวันนี้นะครับเรามาที่คาวากุจิโกะนะครับผมก็เกิดใครรู้กันดีนะครับเมืองนี้นะครับก็จะมีทะเลสาบคาวากุจิโกะนะครับที่เป็นทะเลสาบที่สวยงามมากครับวันนี้อากาศดีนะครับมาในวันที่ฟ้าเปิดเมฆไม่มีสังเกตดีๆจะเห็นฟูจิซังอยู่ตรงโน้นนะครับเดี๋ยวผมไปหาเหลี่ยมสวยๆนะครับที่น่าจะเห็นโปร่งๆเดินไปทางนู้นเนาะเดี๋ยวพาไปถ่ายนะครับเนี่ยครับฟ้าโปร่งนะครับเห็นหมดเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างการเดินทางมันมาได้ทั้งทางรถไฟและก็รถบัสนะครับซึ่งการที่ผมเดินทางผมเดินทางด้วยรถบัสนะครับเป็นของไคโอเอ็กเพรสบัสนะครับซึ่งก็เดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีใช้จ่ายประมาณคนละ
แนะนำเดินไปทางนู้นดีกว่า
สองพัน เยนนะครับต่อเที่ยวนะครับก็คือมา สองพัน นะครับกับ สองพัน ซึ่งการเดินทางเนี่ยไปนั่งนะครับผมลงที่สถานีรถไฟนะครับที่ชินจูกุนะครับฝั่งตรงข้ามจะมีเป็น bus terminal นะครับก็ซื้อตั๋วตรงนั้นเลยครับพนักงานเขาเรียกว่าเจ้าหน้าที่นะครับพูดภาษาอังกฤษได้ภาษาไทยพูดได้นิดหน่อยนะครับก็ถ้าเกิดเราพอภาษาอังกฤษได้ก็สบายเลยนะครับ
เราก็ไปติดต่อขอข้อมูลเขา เขาก็จะมีเป็นอะไรนะ tourism information อยู่ ณ ตอนนี้เขาก็มีแนะนำว่าแล้วแต่ว่าเราอยากนั่งบัสสายอะไร ก็ณตรงเนี้ยหลักๆที่เราจะไปเราจะมีไปตรงเป็น ropeway
เป็นสลิงนะครับที่พาเราขึ้นไปบริเวณเขานะครับที่ข้างบนน่ะจะมีมุมถ่ายนะครับฟูจิซังที่โล่งโจ้งนะครับผมโล่งโจ้งคือไม่มีเสาไฟมาบังไม่มีอะไรบังเลยครับมุมสูงและอันนี้จุดที่ผมมาถึงคือสถานีนะครับก็มีรถไฟ สวยมากๆนะครับเดี๋ยวลองดูว่าเขาเรียกว่ารถไฟคาวากุจิโกะนะครับ
เราว่าเราจะเดินไปลอสันก่อน เราจะเห็นคนที่เวลาเดินทางมาที่เนี่ยมาค่อนข้างเยอะ ก็จะไปถ่ายรูปตรงโลสันที่เห็นภูเขาไฟฟูจิ ซึ่งวันนี้อากาศดีวันดีเราก็น่าจะได้รูปตรงนั้น
โอเค
เดี๋ยวเราไปกันค่ะ
โอเคครับ ไปคัดในสาม สองและหนึ่ง โอเคครับแล้วเราก็มาถึงลอสันอันเลื่องชื่อนะครับมีคนถ่ายภาพกันเต็มเลยครับเมื่อกี้ก็ได้เฟรมมานะครับกันอยู่ นิดหน่อยนะครับผมจะเป็นมุมที่เห็นภูเขาไฟฟูจิชัดมากยิ่งถ้าเกิดเรายืนบริเวณเสาไฟตรงแถวๆนี้นะครับแล้วไปยืนถ่ายนะครับจากฝั่งนู้นนะครับอาจจะมีคนถ่ายสวยกว่าผมนะครับผมยังมือสมัครเล่นมากๆแต่ก็ถือว่าสำหรับถ่ายกันเองเก็บเป็นความทรงจำนี่ก็ถือว่าสวยมากแล้วครับจุดต่อไปที่จะไปกันนะครับก็คือจุดนี้นะครับที่มีชื่อว่า Sightseeing Boat นะครับผมเอ่อ Ropeway นะครับรู้สึกว่าจะเดินไปได้นะครับซึ่งเกิดใครแบบเน้นนั่งรถนะครับและคิดว่านั่งรถคุ้มๆเนี่ยซื้อตั๋วนะครับรถแดงนะครับวันหนึ่งตก หนึ่งพันห้าร้อย เยนนะครับก็จะนั่งได้ชิลๆหน่อยนะครับนะมันจะมีรถแดงรถน้ำเงินแล้วก็รถเขียวนะครับผมจะมีทะเลสาบสามทะเลสาบนะครับซึ่งผมอยู่ที่คาวากุจิโกะนะครับก็ใช้รถบัสสีแดงนะครับก็จะวิ่งได้ครบถ้วนนะครับนะแล้วถ้าเกิดใคร ไม่อยากนั่งรถบัสแต่ก็ไม่อยากเดินเหมือนกันเนี่ยเมื่อกี้จะมีร้านเช่าจักรยานนะครับก็คือคิดเป็นชั่วโมงละกี่ร้อยเยนนะเดี๋ยวขึ้น insert ให้ก็ไม่แน่ใจว่าเขายอมให้เราซ้อนไหมถ้าซ้อนได้สองคนเนี่ยก็สบายเลยนะครับแล้วแต่นะครับว่าแต่ละคนชอบแบบไหนหรือถ้าเกิดเน้นเดินเนี่ยข้างทางก็เป็นร้านน่ากินเยอะเช่นร้านเทมปุระ restaurant ตรงนี้นะครับไหนดูซิของหน้าร้านเป็นยังไงร้านนี่ดูมีเชฟทำอยู่ข้างในนะครับแต่งตัวชุดขาวสมมุติว่าเป็นอาหารที่เขาโชว์นะครับเทมปุระ restaurant ตามชื่อร้านเนี่ยเซตหนึ่งก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าเยน หนึ่งพันแปดร้อย กว่าเยน หนึ่งพันสามร้อย กว่าเยนนะครับผมก็จะมีเครื่องเคียงไก่ทอดปลาไหลหรือจะเป็นโซบะเย็นอุด้งร้อนราเมงก็แล้วแต่ถือว่าสำหรับผมอาจจะรู้สึกมันสูงนะครับเพราะว่าปกติผมพยายามกินให้มื้อหนึ่งอยู่ประมาณพยายามเฉลี่ยให้คนละไม่เกินพันเยนน่าเป็นไปได้อันนี้ก็ถือว่าราคานักท่องเที่ยวหรือไม่ก็ราคาระดับภัตตาคารนะครับก็
แล้วก็เราก็จะได้มีมื้อที่กินถูกบ้างแพงบ้างอะไร
แจ๋วดี ใช่เราพยายามเราไม่ได้มาเที่ยวแบบเอาถูกอย่างเดียวนะครับคือเราแค่กินเว้นมื้อบ้างถูกบ้างแพงบ้างจะได้กินได้หลายๆมื้อเนี่ยครับมาในวันที่อากาศดีฟ้าเปิดแล้วมันยังไงก็เห็นนะครับคือจริงๆจากโตเกียวมองมาก็เห็นนะครับวันนี้และตอนนี้ก็กำลังเดินไปยัง
คละกันไป
Sightseeing Ropeway นะครับหรือว่าเป็นกระเช้าขึ้นไปภูเขานะครับที่เรากำลังตามหาอยู่นะครับนะจริงๆร้านอาหารนะครับหลายๆร้านเนี่ย น่ากินนะเนี่ยอันนี้มีฟูจิซังโชกุปัง ซึ่งร้านทำน่ากินมากนะครับนะ เดี๋ยวลองดูว่า จะเข้ามากินดีไหมนะเดี๋ยวไปตรงที่หมายของเราก่อนมาไกลอากาศดีแดดดีนะครับเหมือนร้อนนิดๆแต่ก็ถือว่าดีกว่าเจอฝนดีกว่าเจอหนาวจนอยู่ไม่ได้นะครับอากาศแบบนั้นน่าเดินครับเพราะว่าจะไม่หนาวและคนไทยอย่างเรานะครับเวลามาเจออากาศหนาวเนี่ยขาเขอกระดูกมันจะปวดนะครับแต่พอมันได้มีร้อนบ้างนะครับเราก็ชิน ได้เจอบรรยากาศจากกระแลเปียกนะครับจากปกติที่ผ่านมาตีนเปียกนะครับ วันนี้รู้สึกว่าเออ ค่อยชินเนี่ยเหมือนกูกลับมาอยู่ส่วนหนึ่งของประเทศไทยบ้างละ
Yep, that's me.
แล้วก็มาถึง Sightseeing Panorama Ropeway นะครับ นั่นคือฟูจิซังนะครับ ที่วันนี้ไม่ขี้อายนะครับ ได้เห็นหน้ากันนะครับ นี่ขนาดมาวันศุกร์นะครับ คนยังแน่นถ้ามาเสาร์อาทิตย์ weekend นะมึงเอ้ย ที่นี่จะเน้นเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติซะเยอะนะครับ ฝรั่งไทยจีน ไต้หวันเกาหลีฮ่องกงอะไร นั่นครับ ฟูจิซัง แต่ไปมุมบนดีกว่า น่าจะโล่งสุด เขาทำ balcony มาให้แล้ว พี่นัทกลัวความสูงเดินมาได้ไหมน่ะ เดินดอแดกมา ข้างบนมีลมนะครับ เอาเป็นว่าถ้ามีเสียงปุ๊บปั๊บก็ขออภัยนะทุกคน ก็เดี๋ยว
มามาหยอดเหรียญไหม
หยอดเหรอ เดี๋ยวเราดูก่อนอันไหนว่างๆแล้วกัน เดี๋ยวต่อจากน้องคนนี้ก็ได้ อ่าเปิดแล้วเปิดแล้วมันเห็นเห็นขนาดนี้เลยเหรอ มันเห็นหมดเลยนะถ้าเกิดคุณมายืนหลังอพาร์ตเมนต์ตากผ้ากางเกงในนี่มันเห็นหมดเลยนะ เออแล้วภูเขาไฟฟูจิอยู่ตรงไหนวะ ไม่ใช่เงยไปเงยมาจะดวงอาทิตย์ตาบอดนะเอาเจอแล้ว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 อุ้ยไม่รู้จะเก็บภาพให้ทุกคนดูยังไงอะแต่มันซูมเข้าไปแบบโคตรชัดเลยอะอุ้ยถ้าหันงี้จริงๆถ้าเกิด มีคนเดินอยู่เห็นนะมันซูมแบบ โคตรของโคตรของโคตรเลยอะแต่อย่าเผลอเอาตาไปส่องดวงอาทิตย์นะบอดนะ โดนตัดละ
เห็นอะไรบ้าง
เห็นทุกอย่างเลยแบบชัดมากอะไหนคู่กันเป็นยังไงให้เราถ่ายให้ไหม มา มาถ่ายให้โอ้จริงๆในในวิดีโอก็สวยนะทำ slow slow เก็บไว้ดู โอเคครับขึ้นมาถึงมุมพาโนรามานะครับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะไปเก็บนะครับสิ่งที่เขาแนะนำมานะครับหนึ่งก็คือทานุกิชายะนะครับเป็นทานุกิดังโงะนะครับที่ย่างด้วยถ่านก็น่าจะเป็นของอร่อยนะครับและต่อไปคือระฆังเทนโจซึ่งอยู่ตรงนั้นเขาบอกว่าเป็นระฆังที่ถ้าเกิดมองตรงไปจะเห็นภูเขาไฟฟูจิโดยตรงเลยต่อไปก็จะมีศาลเจ้าอุซากินะครับเป็นศาลเจ้ากระต่ายซึ่งก็จะมีให้ลูบเท้าลูบขา ทำให้ขาแข็งแรงแล้วถ้าเกิดลูบที่หัวของรูปปั้นกระต่ายนะครับจะทำให้ฉลาดหลักแหลมนะครับรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ขาไม่ดีอาจจะลูบขาก่อนเพราะว่าหัวดีอยู่แล้ว
หรือไว้
เดี๋ยวน็อตว่าเราไปกินทานุกิดังโงะก่อนดีกว่าแล้วเราก็จะมาไหว้ศาลเจ้าเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกันแล้วก็ซื้อของของฝากกัน นะขอเราปื๊ดไอติมก่อนแล้วกันนะ อือหือ อุ้ยข้นปัดเลย นมแบบนมเลยนมหวานหวานเลยอ่ะอือหืออร่อยอยากกินดังโงะอ่ะ
แป้งเน้น
อือหือแป้งล้วนเลย พี่นัทลอง อ่ะพี่นัทลอง แป้งล้วนๆ
เทอริยากิ
เหมือนเหมือนน้ำทาริกิจะเรียกว่าอร่อยไหมอร่อยนะแต่ก็ เฉยๆเนาะคืออร่อยนะเอาเอาชิ้นบนแล้วกัน
พี่นัทไม่กินนะ
อืม
หนูยืด
จัดเต็มมากถ้างั้นก็เดี๋ยวที่ต่อไปนะครับว่าจะไปที่ฟูจิคิวไฮแลนด์เดี๋ยวทำเวลาหน่อยดีกว่าครับเพราะว่าเดี๋ยวมืดแล้วเดี๋ยวจะได้เครื่องเล่นไม่สนุกต้องกลับไปโตเกียวอีก ถือว่าอร่อยครับ
น็อตหันหน้ามาหน่อย
โอเคครับทุกคนหลังจากที่ไปตรงโรบเวย์นะครับผมจำชื่อไม่ได้อีกแล้วนะครับนั่นแหละครับก็คือเพิ่งไปมานี่ก็เลยมายังฟูจิคิวไฮแลนด์นะครับผมที่ที่เขาว่ากันว่ามีรถไฟเหาะนะครับผาดโผนที่ติดอันดับต้นๆของโลกนะครับเป็นวันที่ดีนะครับมาถึงนี่แล้วก็ต้องเล่นให้คุ้มรถไฟเหาะผาดโผนชิงช้าสวรรค์หรือจะเป็นตัวที่ว่าเหมือนกับทิ้งลงมาจากด้านบนนะก็มีเหมือนกัน
เปิดแล้วเหรอ อ๋อ ขออนุญาตเครื่องเมื่อกี้ เห็นมันมาพอดีอ่ะเป็นแบบเหมือนยังกับเอาหัวคว่ำลงนอนลงไปเลยอ่ะ
อืมปกติรถไฟเหาะเรานึกว่ามันแบบจะเอาแบบเนี้ยหน้ายุ่มเมื่อกี้มาเห็นมันถอยขึ้นไปอย่างเงี้ยแทนที่มันจะแล้วลงต่อนะมันยึบแล้วมันทิ้งไปอย่างงี้ <laughs> เฮ้ยมึงเอาหลังลงอย่างนั้นเลยเหรอ
ซึ่งเดี๋ยวน็อตจะเล่นตัวที่เด็ดที่สุด
เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับก็ตั้งใจว่ามาถึงนี่แล้วมีอะไรให้เล่นก็เล่นหมดนะครับนะไอ้เจ้าเครื่องนี้ไม่แน่ใจว่าคือเครื่องชื่อเครื่องมันนะครับมันชื่อว่าเอจานายกะ Confirm Issue Ticket จ่ายด้วย cash ตั๋วนับหนึ่งตั๋วหน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวน็อตอาจจะฝากของยัดไว้ในกระเป๋าน็อตไว้น็อตจะถามมาก่อนว่าเอา GoPro ขึ้นได้ไหมหรือถือไปดุยๆถ้าไม่ได้เดี๋ยววางไว้ตรงทางลง อันนี้ก็ลงรถไฟมาเรียบร้อยนะครับผมคอยประมาณครึ่งชั่วโมงมันเล่นประมาณไม่ถึงนาทีนะครับถามว่ามันเป็นยังไงก็มันกลัวอันตรายมากกว่ากลัวเรื่องความหวาดเสียวนะครับคือแบบมันสะบัดแรงจนรู้สึกว่าถ้าเกิดคนเล่นเนี่ยมีโรคประจำตัวไม่แข็งแรงหรือว่าแบบความดันต่ำเป็นลมได้ง่ายอ่ะเอออันนี้มีสิทธิ์วูบพอเราเล่นเราก็รู้สึกว่าเออมันแรงมากแต่ถามว่าเรากลัวเรากรี๊ดเราอะไรไหมไม่ค่อยขนาดนั้นนะครับ สองพัน เยนก็ก็ถือว่าดีนะครับประสบการณ์แต่อาจจะเพราะว่าผมอาจจะไม่ค่อยกลัวความสูงไม่ค่อยกลัวอะไรพวกนี้นะครับถ้าคุณกลัวความสูงหรือคุณอะไรพวกนี้ก็อาจจะรู้สึกได้ของผมเฉยๆจริงๆควรจะกลับมาแล้วตื่นเต้นกรี๊ดเกิดนะพอบอกว่าลงมาแล้วเฉยๆรู้สึกแบบอ่า โอเคครับแต่ว่าเวลาไม่พอนะครับน่าเล่นได้แค่เครื่องเดียวเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องกลับไปที่โตเกียวแล้วเดี๋ยวตัวรถบัสนะครับเที่ยวมันจะหมดไว้ว่ากันใหม่เดี๋ยวเตรียมตัวเดินทางกลับละ อืมบ้านผีสิง บ้านผีสิง เดินมาดู ไม่เข้า ไม่กลัวผี ไม่เข้า ไม่กลัวผี เดินมาดูหน่อยสิ เดินมาถึง
ว่ามันจะมีเชื้อไวรัสทีไวรัสออกมาปะ
โซเอาปิด
ทีไวรัส
แต่เหมือนจะแง้มไว้เพื่ออะไรก็ไม่รู้
เขาอาจจะหลอกเราให้เราเข้าไปก็ได้
หรอ Ticket sold out ตั๋วหมด ปิด แต่แง้มทำไมอ่ะ รู้สึกว่าถ้าเกิดเราเข้าไป
ประตูข้างในก็เปิด
เราจะต้องกลายเป็นคนไทยที่แบบไม่มีระเบียบแน่เลยแต่มันอยากเข้าไปจังเลยอ่ะ เปิดประตูทำไมอ่ะ
เฮ้ย น็อตโตนาโนเบเกอร์ไม่กลัวผีไม่ใช่หรอ
ไม่กลัวผีแต่กลัวโดนคนญี่ปุ่นด่า แม่อยากเล่นอะไรไหม
ไม่
งั้นเราจะหาทางกลับกันใช่ไหม
ใช่ไหมพี่อ้อ
กลับไปหาอะไรกินกันเนาะ วันนี้ยังไม่ได้กินอะไรที่เป็นมื้อจริงจังเลย
อยากกินโทโฮเมงไงโตโฮม
อ๋อ ถ้าต้องกลับไปสถานีก็จะกินก่อนสักแวบหนึ่งก็ยังได้มั้ง ถ้าเกิดแต่ว่ามันต้องเดินไปอ่ะ หรือไม่ก็ต้องนั่งรถบัสไปอ่ะ โอเคครับ ตอนนี้พอดีกำลังจะเดินจากชินจูกุนะครับ กลับไปโอคุโบะนะครับ โซนที่ผมมานะครับ ก็คือโซนที่พัก ก็มาเจอซอยหนึ่งครับ ที่น่าสนใจมาก ชื่อว่าโอมาอิเดะโยโคโชะนะครับ ทีแรกไปเข้าด้านหลังนะครับ ไม่เห็นป้าย คือร้านในเนี้ยก็มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะนะครับ แต่ว่ามันเล็กมาก เล็กแบบปกติเราจะกินแต่ร้านแบบโล่งๆเปิดๆนะครับ เล็กแบบคนนั่งกันไหลชนไหลอะครับ เนี่ยหอมมากข้างๆกำลังห่อเนี่ยกำลังเผาสักอย่างอยู่เลย คิดอยู่ว่าจะมาลองดีไหม แต่วันนี้หมุดหมายเราจะไปไม่ใช่ซอยนี้นะครับ เนี่ยเป็นร้านลับครับคนนั่งแบบไหลชนไหลเลย เนี่ยเขา service แบบอย่างนี้เลยนะครับ เป็นซอยที่แจ๋วมากนะครับ อย่างว่านะครับ นี่คือเย็นวันศุกร์นะครับ เวลาประมาณทุ่มกว่า มันคือช่วงเวลาที่คนกำลังจัดกันเต็มที่นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับนะ แต่ว่าร้านเล็กนะครับ เล็กขนาดที่ว่าเนี่ย ไหลชนไหลพนักงานยืนปิดหลังอ่ะพี่นัทมีอะไรจะพูดไหม
น่าลองมากเลยอะถ้าเป็นพี่พี่อยากจะลองกินสักร้านหนึ่งแต่ว่าร้านที่เราแบบตั้งใจจะไปอะยังมีอีกหลายร้านเลยอะให้เก็บอะ <chuckles>
เหรอ ใช่ ไอ้ที่เราแบบ plan ไว้มันมีหลายร้านไง
เออ
ก็เดี๋ยวถ้าเกิดสมมุติว่า
แต่หอมมากเลยนะแล้วก็ดูแบบเหมือนมันไม่ใช่แค่ชาวต่างชาติอะมันมีมันมีคนญี่ปุ่นมีพนักงานมีอะไรด้วยซึ่งแสดงว่าเขาเขา
เหมือนเขากินกันแบบไม่เขินเลยมันคงจะแบบเป็นร้านประจำของเขาจริงๆอ่ะ
อืม
อันนั้นคือร้านแบบวงในแล้วแบบจริงๆใช่
แล้วก็ อาจจะเย็นวันศุกร์ด้วยนะวันนี้คนค่อนข้างเยอะพนักงานเลิกงานมาแล้วก็มาทานกันอย่างตอนเนี้ยเวลาทุ่มหนึ่งละ
ทุ่มหนึ่งอะฮะ
ทุ่มหนึ่งก็คนค่อนข้างเต็มทุกร้านแล้วก็มียืนรอหน้าร้านทุกร้านและที่สำคัญนะทุกร้านคือหอมหมดเลยน่าสนใจแนะนำนะคะอยากให้มามาลองกันไม่รู้ว่าจะเรียกว่าตรงไหนแต่ตรงเนี้ยเดินไปเดินมาอยู่ตรงชินจูกุอะค่ะแต่เดี๋ยวยังไงไปดูกันอีกทีนึงว่าเราจะไปตกลงปรงใจที่ร้านไหน
อื ม หอมนะครับนะ ใช่ครับเดี๋ยวลองว่ากันอีกที
A few moments later.
หลังจากที่เราคุยกันนะครับว่าจะหาข้าวกินที่ไหนดีนะครับหลังจากผ่านซอยโอโมอิเดะโยโกโชนะครับสุดท้ายได้ร้านราเมงตรงหัวมุมนะครับร้านตรงนี้นะครับร้านนี้เอาจริงๆก็อ่านไม่ออกนะครับว่าชื่อร้านว่าอะไรนะครับแต่อยู่ฝั่งทางซ้ายมือของป้ายตลาดนะครับตรงแยกนะครับชินจูกุใหญ่ราคาเป็นมิตรนะครับพนักงานดูแลดีมากนะครับใส่ใจนะครับถือว่าโอเคเลยแล้วก็
แล้วก็สั่งสั่งผ่านเครื่องเนาะอาหารเดี๋ยวเดินไปดูเมนูอาหารกัน
คุ้มค่ามาก สั่งผ่านเครื่อง ไม่รู้ชื่อเมนูด้วยแต่ว่าส่วนใหญ่ถูกปากนะครับเพราะว่าหมูก็เป็นหมูชิ้นใหญ่เหมือนจะเป็นสามชั้นต้มมั้งครับแล้วก็โอเคราเมงจะมีเส้นหนาเส้นบางผมเลือกเส้นหนากันทั้งแก๊งนะครับเราไม่รู้เส้นบางเป็นยังไง
พี่แนทกินเส้นบาง
เอาเส้นบางก่อนแล้วอร่อยปะ
ก็อร่อยนะ
อร่อยนะมันมีเหมือนจะเป็นเกี๊ยวหมูด้วยซึ่งปกติหายากนะครับในที่นี่นะครับส่วนใหญ่จะหนักไปทางแบบราเมงชาชูอะไรพวกนี้ที่สำคัญในเซตที่ผมกินเนี่ยเจ็ดร้อยแปดสิบนะครับคือเซตเนี้ย มีราเมงหนึ่งชามมีข้าวหนึ่งจานมีไข่สองฟองเจ็ดร้อยแปดสิบเยน
พี่นิวกินอันนี้เป็นเหมือนกันแต่ว่าไซส์ใหญ่
ถูกมาก พี่นิวกินเหมือนกันแต่ว่าทุกอย่างนะครับเบิ้ลให้ใหญ่ขึ้นทีแรกว่าจะไปหากินข้างนอกสุดท้ายนะครับไม่พ้นเจียเลยละกันวินวินครับมื้อนี้ รอบหน้ามาใหม่
พี่บอกก่อนพี่เลยมาเดินดูแล้วน่าสนใจ
เออใช่ เนี่ยมีแต่ร้านเจ๋งๆดูคุ้มค่าแล้วก็ดูโอเคเลยนะครับไว้รอบหน้ามาลองร้านอื่นๆนะครับเท่าที่ผมลองดูมานะครับที่เนี่ยอาหารแบบราเมงนะครับที่มีส่วนผสมของอาหารจีนเข้าไปนิดนึงอ่ะมันจะรู้สึกอร่อยมากและถูกปากคนไทยนะครับถ้าเป็นราเมงแบบญี่ปุ่นล้วนเลยอ่ะหมูชาชูทงคตสึอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะอร่อยนะครับแต่ว่า จะให้หมูมาชิ้นหนึ่งหรือสองชิ้นนะครับพอเราไปเจอแบบผสมจีนหน่อยมันจะให้หมูมาทีเยอะๆเลยจะรู้สึกว่าโอ้อร่อย นะครับนะแล้วก็เหมือนกับได้เปิดนะเพราะว่าตอนนี้เราลองครบทุกอย่างนะครับรอบที่แล้วผมจะเดินทางบน metro อย่างเดียวรอบนี้เนี่ยรถไฟความเร็วสูงอย่างเคเซก็ลองแล้วรถไฟใต้ดินนะครับ metro ก็ลองแล้วรถไฟบนดินอย่าง
เจ อาร์
เจ อาร์ ก็ลองแล้วรถบัสนะครับที่ไปเอ่อคาวาฟูจิโกะนะครับเป็น highway bus ก็ลองแล้วแล้วก็มีโอกาสได้ลองแท็กซี่ด้วยซึ่งก็ รู้สึกว่าแจ่มแจ๋วมากนะครับ
เต็มอิ่ม เต็มอิ่ม
เต็มอิ่มได้ลองทุกรถที่เขาจะมีนะครับขาดแต่มอไซค์ซึ่ง
คงไม่ได้
<laughs> คงจะไม่ได้ลองครับ
คืออะไรอะ
อันนั้นกล้วยอะไรวะนะ เหมือนจะเป็นกล้วยอร่อยไงก็ไม่รู้สิแจ๋วจริงนะครับนะก็เดี๋ยว อาจจะค่อยๆช็อปก่อนแล้วเดี๋ยวผมคัดไปในจุดที่น่าสนใจแล้วกันนะขอบคุณมากๆครับไว้เจอกันใหม่